Nous, nous allons à
Nous allons voir el señor Rafael Nadal.
Allez, c'est parti! Bonjour, bonjour à tous. Bienvenue à Papillonworld สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน ตอนนี้ค่ะ คริสอยู่ที่ที่ไหนนะหรอ ที่เอสเปนยอน และนี่ก็คือ museum ของ Rafael Nadal ค่ะ ขวัญใจของคริสและคุณพี่นะคะ เดี๋ยวจะให้เพื่อนๆตามเข้าไปดูข้างในกันนะคะ ว่ามีอะไรน่าสนใจบ้าง ตามมาดูกันค่ะ แล้วเราจะเจอ เอ่อ Monsieur เอ่อนาดาลหรือเปล่านะคะ ตามไปดูกันค่ะ Allez c'est parti ตามไป ตามมาตามมา ค่ะเพื่อนๆทุกคนตอนนี้คริสกับคุณพี่เข้ามาอยู่ใน museum ของ Rafael Nadal แล้วนะคะ และข้างหลังนี้ตรงหลังจากประตูทางเข้าค่ะ ก็จะเห็นลูกบอลเยอะแยะเป็นตู้กระจกนะคะ เราก็จะมีลายเซ็นของนาดาลเซ็นเอาไว้ แล้วก็มีแบบคติไว้ด้วยนะคะ หลังจากประตูตรงนี้เข้าไปแล้วก็จะเข้าไปจะเป็น Presentation ของ Rafael Nadal ค่ะ แต่เจ้าหน้าที่บอกไว้แล้วนะคะว่าห้าม record วิดีโอค่ะ แต่ในพื้นที่นี้สามารถ record วิดีโอได้ Allez ตามมาดูกันค่ะ ในกระจกตรงนี้นะคะ มีลายเซ็นของนาดาลเขียนเอาไว้ด้วยทุกคน แต่เรามองไม่เห็น หลังจากออกมาจากแคปซูลแล้วนะคะ ได้ดู Presentation ของ Rafael Nadal แล้วออกมาก็จะเป็น museum เลยค่ะ ก็ให้ทุกคนตามมาดูกันนะคะ ว้าอึ๊บแท้เบียง
Pas évident, hein.
อะไร ค่ะเพื่อนๆตอนนี้คลิปอยู่ชั้นล่างของพิพิธภัณฑ์แล้วนะคะ ข้างหลังนี้ที่ทุกคนเห็นก็เป็นเสื้อผ้าของ Rafael Nadal นะคะ ในแต่ละปีที่ใส่เข้าเอ่อ เอ พี ที Tour นะคะ ตามมาดูกันค่ะ
Do you want to share your duties with me?
นี่ตั้งแต่ ยังละอ่อนอยู่เลยนะคะ ที่ spain เนาะ เอ้ยไม่ใช่อันนี้โอลิมปิกครั้งไหนเนี่ย โอลิมปิกที่ ปี สองพันแปด ที่จีนค่ะ
Tu vois, la, la vraie évidence La vraie.
เป็นที่ทราบกันดีนะคะว่า Rafael Nadal เนี่ยนอกจากที่จะชอบ tennis แล้วกีฬาที่เขาโปรดปรานอีกสองชนิดก็คือบาสเกตบอลแล้วก็ฟุตบอลค่ะ ข้างหลังนี้นะคะก็คือคอลเลกชันรองเท้าบาสเกตบอลจากคนดังทั่วโลกนะคะ ที่เป็นคอลเลกชันที่นาดาลเขาเก็บสะสมไว้ค่ะ และทีมฟุตบอล ทีมโปรดของนาดาลนะคะ อยู่ข้างหลังก็คือเรอัลมาดริดค่ะ นี่ก็คือของสะสมของ Rafael Nadal เช่นกันนะคะ นี่คือ ไมเคิลเฟลป์นะคะ ชุดว่ายน้ำของไมเคิลเฟลป์โอ้ลาลา นาดาลนี่เก็บสะสมหลายอย่างเลยนะ นี่ จอร์แดน จอร์แดน วังทัว พร้อมลายเซ็นนะ
Michael Jordan, look, look, big.
เยอะ เพื่อนทุกคนมันใหญ่มากจริงๆนะ อันนี้เป็นของเบอร์รองเท้าของนักบาสเกตบอล นี่คือมือของนาดาวนะคะทุกคนอ๋อขอจับหน่อยขอจับหน่อยพี่
Estás en el lugar adecuado. Ha llegado la hora de venirte conmigo.
นะคะ เป็นไงคะเพื่อนๆสำหรับ museum ของ Rafael Nadal ที่ทุกคนเข้ามาดูกับคริสค่ะ หวังว่าทุกคนนะคงจะชอบนะคะ คนที่รักกีฬามีกีฬาอยู่ในจิตใจ ทุกคนก็จะเป็นแบบนี้กันทุกคนค่ะ เห็นไหมคะ Rafael Nadal เขามีกีฬาที่เขารักและเล่นได้ดีมากๆเลยนั่นก็คือ tennis แต่มันไม่ได้หมายความว่าเขาจะไม่สามารถเล่นกีฬาอื่นได้นะ เขาก็ยังชอบบาสเกตบอล ฟุตบอล แล้วก็การแข่งรถค่ะ โอเคทุกคนเขาปิดไฟไล่เราแล้วล่ะ เราต้องออกจาก museum แล้วนะ <laughs> โอเค เราเข้าไปชื่นชม sport cafe กันก่อนนะคะทุกคน คนที่ไม่รอเลยแหละนะฟองดิวดิที่นี่คือ sport cafe oh là là C'est très magnifique นี่คือโลกของ Il est bleu นี่คือโลกของนาดาวนะคะทุกคน นาดาว area
Et c'est pas de la terre battue, ça?
นาดาว World
Non.
Voilà qui s'entraîne pour Roland Garros.
หนุ่มน้อยข้างหน้าเราก็คือ ผลผลิตจาก Rafael Nadal Academy School นะคะ
Ah.
ต่อไปก็เป็นงานหลักของพวกเราค่ะช้อปปิ้งค่ะทุกคนช้อปปิ้ง เริ่มช้อปปิ้งได้ โอเค หลังจากที่เราทุกคนเข้าชมพิพิธภัณฑ์เรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปก็จะเป็นกิจกรรมหลักของชาวเราค่ะ นั่นก็คือช้อปปิ้ง ดันมัวดันมัวเออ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 อันนี้ชอบมากเลยนะคะ โอ้โห
Euh, sur la saison.
โอ้หมวกสีส้มสวยมากเลยนะ ชอบอ่ะ ทุกคนเดินนี่ ลูกลูก tennis ยักษ์โอ้ยอันนี้ด้วยกระเป๋า ที่ซื้อด้วย อันนี้คริสก็ชอบ คริสชอบมากเลย กระเป๋าของนาดาล มีแล็กเก็ต แล้วก็มีกระเป๋า นี่ของคริสนะทุกคน โอ้ถ้าเทมินยอน เทมินยอน นี่ เออ พวงกุญแจ พวงกุญแจ อันนี้ของคริสนะคะทุกคน ได้มาแล้ว
Waouh! Ça, c'est de la bombe.
สวยไหมทุกคน อันนี้เป้ไนกี้ น่ารัก น่ารักมากเลย ซื้อของไปฝาก
Tout à Walls, tout à Walls, non?
น้องแฮร์รี่รอนนี่หน่อย เว้ย เอาไป
Eh ouais, ça c'est beau, hein? Bon.
หลังจากช้อปปิ้งแล้วก็ต้องให้ผู้มีอุปการะคุณนะคะ ก็คือ darling ค่ะ คุณพี่อิเลชองตีค่ะ ค่ะเพื่อนๆ โอ๊ย ตอนนี้ก็ขอออกมาข้างนอกสูดอากาศหายใจดูแมสนะ กดทับเป็นรอยเลย โอเค ตอนนี้เราได้ดู อ่า museum ได้อย่างเต็มอิ่มแล้วนะคะ แล้วก็ได้ช้อปปิ้งด้วยค่ะ โอเค ต่อไปเราก็จะไปทำอะไรต่อนั้นหรอ ตามไปดูกันนะทุกคนค่ะเพื่อนๆทุกคน ตอนนี้คริสกับคุณพี่อยู่ที่ลาพอกนะคะ มาดูเรือของราฟาเอลนาดาลค่ะ ไปดูกันค่ะว่าเรือของเขาจะเป็นยังไง ขนาดจะยิ่งใหญ่มโหฬารขนาดไหนเนาะ ตามมาดูกันค่ะทุกคน มันใหญ่ดีจังเลยนะ ดูเทียบกับขนาดเรือเพื่อนนะ เรืออันนี้ก็ใหญ่นะ แต่อันนี้คือแบบใหญ่กว่าใหญ่มองมาลี อิเล อาเชเตคาฟา
Nadal.
ลาฟาทอง ทองคุปปะ อะ ลาฟาทองคุป ซื้อมายี่สิบยูโรให้ตายเถอะ <laughs> ตอนซื้อไม่ได้ดูราคา นึกว่าสามยูโร บอกว่าใส่ให้คุ้มนะ อย่าทำหายล่ะ ว้าล่ะว้า
Voilà, voilà, comme ça c'est mieux.
ใครขับ electric มาตรงท่าเรือมีที่ชาร์จแบตสำหรับ electric ด้วยนะคะ นี่ทุกคน ตอนนี้เรากำลังจะมุ่งหน้าเข้าไปสู่เรือของนาดาวนะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งจุดที่ใครมาที่ลา ลาเพาะพอกนี้ก็จะต้องมาดูเรือของนาดาวค่ะ <laughs> ทุกคนเห็นไหม มันคือ ที เอช บี Hotel มันคือบาท Hotel นั่นเอง ค่าเงินบ้านเราไง บาท บาท ที เอช บี บาท บาท Hotel <laughs> อุ๊ย เดินมาเจอร้านถูกใจอ่ะทุกคน เดี๋ยวจะขอเข้าไปดูหน่อยนะ โอ้ย น่ารัก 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 ค่ะเพื่อนๆหลังจากที่เดินเล่นที่เวลพอร์ตนะคะ แล้วก็เดินชมเมืองค่ะ ก็เจอร้านขายของน่ารักมากเลย คือเป็นพวกแพรพวกของแบบทำมือ handmade นะคะ ที่นี่ก็มีหนึ่งร้านค่ะ น่ารัก และที่สำคัญคริสก็สอยมาแล้วนะคะ ถุงหนึ่งคริสต้องขอจบ vlog ในวันนี้หนึ่งวันนะคะ กับคริสที่ซาคามาเอสเปนยอนค่ะ หวังว่าเพื่อนๆทุกคนคงสนุกไปกับคริสนะคะ Au revoir, à la prochaine.